สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าวจัสมินเบอร์ห้าที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ โอ้โหขั้นตอนวิธีการกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งข้าวออกรวงสวยงามมากครับพี่น้องครับดูกันจะๆเลยครับนี่ครับรวงข้าวครับ ไม่มีข้าวดีดข้าวเด้งให้เห็นเลยครับพี่น้องครับเห็นแต่รวงข้าวจัสมินนะครับหอมมะลินะครับ เบอร์ห้าครับนี่ข้าวเบอร์ห้านะครับห้อยระยะขนาดนี้ครับปกตินี้เบอร์ห้านะครับรวงก็ จะไม่ใหญ่เท่าเบอร์ยี่สิบนะครับแต่รอบนี้เบอร์ห้านะครับโอ้โห รวงใหญ่มากครับพี่น้องครับข้าวอุดมสมบูรณ์นะครับไม่มีล้มสักต้นเลยนะครับพี่น้องครับที่สำคัญคือ ข้าวดีดข้าวเด้งหญ้าพุ่มพวงหญ้านกหญ้าไอ้โต้งทุกอย่างไม่มีครับพี่น้องดูเห็นแต่รวงข้าว ทั้งนั้นเลยครับนี่ครับโอ้โหดูชัดๆครับพี่น้องครับ นี่นะครับผลงานของสามเกลอครับนี่ครับ สินค้าจะดีแค่ไหนให้ดูที่ผลงานครับข้าวไม่โกหกครับพี่น้องครับสามเกลอคืออะไรครับหนึ่งก็คือเทนเดอร์ครับ ใช้สารย่อยสลายฟางข้าวเทนเดอร์หมักก่อนครับพี่น้องครับหมักฟาง แล้วฟางก็จะกลายเป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับปรับสภาพดินนะจากเป็นกรดเป็นด่างนะครับทำให้ดิน ร่วนซุยมีแร่ธาตุอาหารนะครับจากการหมักฟางนั่นเองนะครับทำให้ดินร่วนซุย นะครับหมักได้ประมาณสิบวันครับเราก็มาปั่น ทำเทือกนะครับหว่านข้าวหลังจากนั้นนะครับหว่านข้าวเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับก็ ให้ข้าวอายุประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเราก็มาหว่านใบหยกครับหว่านใบหยกไร่ละหนึ่งกระสอบครับพี่น้องครับหนึ่งกระสอบยี่สิบห้า กิโลเองนะครับ อ่าเป็นแร่ธาตุภูเขาไฟนะครับอัดแน่นไปด้วย แร่ธาตุอาหารที่จำเป็นนะครับที่ทำให้ข้าวเติบโตแข็งแรงนะครับ ยับยั้งการ เกิดข้าวดีดข้าวเด้งอ่าเมล็ดหญ้านะครับไม่มีเลยครับพี่น้องครับเห็นชัดเจนมากไม่มีหญ้าสักกระต้นเลยนะครับโอ้โหสุดยอดครับพี่น้องครับนี่ครับตัวอย่างให้เห็นชัดเจนครับ ตรงนี้ก็กำลังตัดหญ้าที่รกๆอยู่ข้างคะนานะครับเพื่อที่จะให้เดินได้สะดวก นะครับนี่กำลังมอบข้าวนะครับคือ ผักออกจากคะนานะครับเพื่อที่จะให้รถเกี่ยวเตรียมที่จะเกี่ยวแล้วครับพี่น้องครับ ใกล้จะเกี่ยวแล้วนะครับเหลืออีกวันสองวันนี้ก็รถเกี่ยวจะมาเพราะฉะนั้นก็ต้องมาปรับพื้นที่นะครับ ดูครับพี่น้องครับเกินตันครับพี่น้อง โอ้โหไร่ละเกินตันอย่างนี้ครับ ต้นทุนถูกด้วยครับใช้สามเกลอ หนึ่งก็คือหมักเทนเดอร์ก่อนครับพี่น้องครับหมักเทนเดอร์ด้วยสารย่อยสลายฟางข้าวเทนเดอร์นะครับหมัก อ่าเสร็จแล้วก็หว่านข้าวนะครับได้ สิบห้าถึงยี่สิบวันเราก็หว่านด้วยใบหยกครับไร่ละกระสอบนะครับกระสอบหนึ่งก็ยี่สิบห้ากิโล ราคาสี่ร้อยบาทครับพี่น้องครับโอ้โห เฉลี่ยไร่ละสี่ร้อยบาทนี่ถูกมากครับพี่น้องครับ แล้วก็หลังจากที่ข้าวโตอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันเราก็ฉีดพ่นด้วย นะฮอร์โมนน้ำกิ่งทองนาโนเอนไซม์ครับพี่น้องครับนี่ครับเลยทำให้ข้าว ผลลัพธ์นี่โอ้โหนะครับดูรวงข้าวแต่ละรวงครับ ทุ่งรวงทองนี่ขนาดข้าวแก่สุกแล้วนะครับใบเลี้ยงนะครับ ใบธงยังเขียวสะอาดอยู่นะครับพี่น้องครับโอ้โหนี่ครับยืนยันว่าความอุดมสมบูรณ์นะครับทำให้ต้นข้าว ไม่ล้มสักต้นนะครับต้นแข็งใบตั้งนะครับ อ่าแล้วก็เก็บเกี่ยวนี่ต้องได้ผลผลิตเยอะมากเพราะรวงใหญ่นะครับเม็ดเต่งนะครับดูสังเกตเม็ดได้นะครับ เป็นข้าวปลูกได้เลยครับพี่น้องครับโอ้โหสุกเสมอกันครับเสมอกันครับ อีกประมาณสักสามวันห้าวันนะครับเต็มที่ก็เกี่ยวได้เลยนะนี่ครับ โอ้เห็นชัดเจนครับพี่น้องครับโอ้โหมองไปทางไหนเห็นแต่รวงครับ ใบธงยังเขียวอยู่นั่นแสดงว่าความอุดมสมบูรณ์ของเขานะครับมันขนาดไหนพี่น้องลองดูเอาเองครับโอ้ยเป็นตะเงึดหลายครับพี่น้องครับ อย่างงามครับอย่างงามงามอีหลีครับพี่น้องโอ้